นี่พี่ติ๊กกำลังตำน้ำพริกแกงเผ็ด เครื่องน้ำพริกแกงเผ็ดพี่ติ๊กก็มีผิวมะกรูด ตะไคร้ข่า กระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกแห้ง เดี๋ยวพี่ติ๊กก็จะโขลกให้ละเอียดก่อน พอละเอียดเสร็จแล้วเรามาใส่กะปิ มาโขลกกันนะ โขลกละเอียดแล้วเราก็มาใส่กะปิช้อนหนึ่งจ้า ตั้งน้ำรอเดือดจ้า น้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่พริกแกงเนาะ ร้อยเดือด น้ำพริกแกงเองนี่ชอบแบบไหนแล้วก็ปรุงแบบไหนเลยเนาะจะเอาเผ็ดมากหรือจะเอาเผ็ดน้อย ตามใจคนทำ <laughs> เดือดแล้วก็มาชิมรสเริ่มต้นกัน นี่เราก็มาปรุง น้ำปลา อย่างเดียวพอ เพราะตอนพี่ติ๊กโขลกพริกแกงพี่ติ๊กใส่เกลือลงไปหน่อย รอให้เดือดแล้วก็มาใส่ปลากด แม่ก็ซื้อมาเขาบอกปลากด เดือดแล้วเราก็ใส่ปลา ปลาพี่ติ๊กล้างน้ำซาวข้าว พี่ติ๊กว่ามันดับคาว น้ำซาวข้าวแล้วก็บีบ น้ำมะกรูดใส่หน่อย ขยำขยำล้างน้ำให้สะอาด เพราะลูกมะกรูดตอนนี้มีเยอะ ออกลูกเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้นอยู่เนี้ย เราก็ไม่ต้องคน ปิดฝา ปลาสุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราได้ฝนใบใหญ่ ฉีกๆซะหน่อย จะได้หอมๆ ไม่ได้ซื้อใส่แค่ไหนก็ได้เนาะ เสร็จแล้วจ้า แกงเผ็ดปลากด ตักข้าวรอกันได้เลยจ้า เสร็จแล้วจ้า แกงเผ็ดปลากด หน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ย แซ่บ รับรองแซ่บ